สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ได้มันมาแต่เช้าเลยนะคะพี่น้อง ยายนึ่งมัน 5 นาทีนะคะ เอามาฝากลูกกินนะคะพี่น้อง มันตัวนี้แซ่บๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ยายเอามาให้นะคะ เพิ่นขุดมาจากนาค่ะพี่น้องนะคะ มันตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นรสชาติที่แบบว่ามันๆ นะคะ ออกมันๆ หวานๆ นะคะ ติดขมจักหน้อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าแซ่บ แม่น้องมะนาวมักคักค่ะ มันตัวนี้นะคะ เฮ็ดของหวานก็ได้นะคะ หรือนึ่งกินเล่นแบบนี้ก็ได้ค่ะพี่น้อง มันแซ่บนะคะ แซ่บคักอีหลีนะคะพี่น้อง มัน 5 นาทีค่ะพี่น้องนะคะ อันต้นมันก็คือมันสำปะหลังคล้ายๆ กันเลยนะคะพี่น้องนะคะ อันต่อไปแม่น้องมะนาวก็จะมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเด้อค่ะเด้อนะคะ มื้อนี้จะซุปบักเขือสู่พี่น้องกินนำกันค่ะ เดี๋ยวไปเก็บผักหอมเปรย์ก่อนค่ะ ผักหอมเปรย์นี่จะขึ้นอยู่อันใต้ต้นบักมี่ค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วแม่น้องมะนาวเอามาปลูกต้นสองต้นนะคะ มันก็เลยเป็นเม็ดนะคะ มันเป็นเม็ดเป็นหมากนะคะ มันก็โลนนะคะ หน้าหนาว หน้าฝนปีนี้นะคะ มันโลนมา มันก็งอกออกมานะคะ แม่น้องมะนาวก็คอยแต่หดน้ำส่ำนี้ค่ะ เบิ่งบักมี่ของเฮา หน่วยใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องนะคะ บักมี่หวานๆ หน่วยใหญ่ๆ นะคะ พี่น้อง ปลูกไว้ก็พอได้กินนะคะ พี่น้อง ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะพี่น้อง ข้างๆ บ้านเนาะ เยื้องๆ นะคะ ก็นี่ล่ะค่ะ อย่างน้อยมันก็ได้กิน แล้วก็อย่างน้อยมันก็เป็นร่มเงาให้เฮานะคะ ให้บ้านของเฮาบ่ฮ้อนหลายเนาะนะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวจากนั้นแม่น้องมะนาวก็จะเอาไปล้างก่อนนะคะ พี่น้อง ผักหอมเปรย์ของเฮานะคะ ส่วนมากคันแม่นว่าพวกเครื่องลาบแล้วแม่น้องมะนาวบ่ค่อยได้ซื้อเพิ่นดอกค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนมากจะปลูกกินเองนะคะ ซุปบักเขือของเฮามื้อนี้จะซุปใส่อันปลาดุกย่างนะคะ พี่น้องนะคะ ปลาดุกตลาดเด้อค่ะเด้อนะคะ ปลาดุกเจ้าของก็มีในบ่อนะคะ พี่น้อง แต่ว่าขี้คร้านนะคะ ขี้คร้านอันไปตักมาก็เลยไปซื้อตลาดนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้จะตำใส่อันปลาดุกเคิ่งโตค่ะพี่น้องนะคะ ใส่เคิ่งโตก็พอนะคะ กินบ่เบิดดอกค่ะ กินผู้เดียวนะคะ นี่ก็ตำใส่บักเขือลงไปค่ะพี่น้อง บักเขือต้มเนาะ ปรุงรสง่ายๆ นะคะพี่น้อง หลังจากที่บักเขือของเฮาแหลกแล้วนะคะ แม่น้องมะนาวใส่บักพริกผง ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลา ส่ำนี้ค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้เฮ็ดกินแบบง่ายๆ นะคะ แล้วก็ใส่ผักหอมบัวลงไปนะคะ ผักอันใบหอมเปรย์ของเฮาใส่ลงไปนำนะคะ พี่น้อง ส่ำนี้ค่ะพี่น้องนะคะ มีหยังก็ใส่ไปเนาะนะคะ บ่ต้องใส่อิหยังให้มันยุ่งยากมากมายนะคะ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ป๊าด คือเป็นตาแซ่บแท้ล่ะค่ะพี่น้อง จากนั้นนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็จะไปอุ่นน้ำยาขนมจีนนะคะ พี่น้องนะคะ น้ำยาขนมจีนที่เฮ็ดหว่างมื้อวานก่อนนะคะ พี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ กินบ่เบิดนะคะ เดี๋ยวไปอุ่นขนมจีนถ่าก่อน เดี๋ยวแวะไปเบิ่งผักของเฮาค่ะพี่น้องนะคะ ผักสลัดก็แปะได้ 2-3 มื้อแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ก็เริ่มจะซื่นขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแวะมาเก็บบักแตงก่อนนะคะพี่น้อง บักแตงบักมะระนะคะ อันเป็นหมากเป็นหน่วย หน่วยสองหน่วยก็พอได้กิน พอได้เล็มอยู่นะคะพี่น้องนะคะ ผักสวนครัวของแม่น้องมะนาวนี่ล่ะ ปลูกไว้ข้างบ้านข้างเฮือน นี่ล่ะค่ะ บักมะระของเฮานะ อันลูกมันเป็น เป็นตุดปูดตีดปีดนะคะพี่น้อง จักสิหาคำใดมาเว้านะคะ แมงเจาะนะคะ บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องนะคะ มันเป็นผักปลอดสารเคมีนะคะ กินได้ก็บ่เป็นหยังนะคะพี่น้องนะคะ นี่นะคะ ผักของเฮาก็พอได้เก็บอยู่นะคะพี่น้องนะคะ ผักสวนครัวแม่น้องมะนาวก็จะพยายามทยอยปลูกเรื่อยๆนะคะ คันแม่นว่าตัวนั้นวาย ตัวนี้วายนะคะ ก็จะหาพืชผักตัวใหม่มาปลูกแทน มาปลูกแซมเข้าไปนะคะพี่น้อง อย่างน้อยเฮาก็จะมีผักสวนครัวหมุนเวียนได้กินตลอดเลยค่ะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวบ่ได้หุงข้าวเด้อค่ะเด้อนะคะ เอาข้าวเก่ามาอุ่นนะคะพี่น้องนะคะ เอามาอุ่นก็คือเป็นข้าวเจ้านะคะ เอามานึ่งนะคะพี่น้อง นึ่งแล้วก็ใส่ติบข้าวไว้นะคะ มื้อนี้จะมีกินข้าวปุ้นนะคะ ข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้นที่เหลือจากมื้อนั้นนะคะ แช่ตู้เย็นไว้นะคะ มากินนำกันนะคะ ผู้ใดอยากมาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆนะคะ ซุปบักเขือก็แซ่บๆนะคะ น้องมะนาวก็เข้ามาบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาส เพิ่นว่า ย้านพี่น้องเฮาบ่ฮู้เนาะนะคะ เด็กน้อยก็จะมีความตื่นเต้นในวันคริสต์มาสที่คุณครูบอกว่าจะจับของขวัญ แต่ว่าวันคริสต์มาสของโรงเรียนเพิ่น เพิ่นเลื่อนเป็นวันศุกร์นะคะพี่น้องนะคะ ก็บ่ได้จัดนะคะ เพิ่นจะเลื่อนเป็นวันศุกร์นะคะ อีก 2 มื้อจั่งสิฮอดเนาะ เพิ่นจะเลื่อนจัดอันพร้อมกับการจับของขวัญปีใหม่นำค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกัน หรือว่าผู้ใดจะกินข้าวปุ้นก็ได้นะคะ แซ่บๆนะคะ มัน 5 นาทีที่ยายเอามาให้นะคะ เป็นมันนึ่งนะคะพี่น้อง ก็แซ่บคือกันนะคะพี่น้องนะคะ มันแซ่บมันๆนะคะ ผู้ใดมักกินก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายแม่น้องมะนาวนำแน่เด้อค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้กินกับผักง่ายๆนะคะ บักแตงกับบักมะระนะคะ มากินมาแซ่บๆนำกันค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็ขออวยพรให้พี่น้องเด้อค่ะเด้อนะคะ ไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยนะคะ ขับรถขับลาก็ให้ระมัดระวังนะคะ ก็ขอให้ไปถึงที่หมายโดยปลอดภัยแล้วกันนะคะพี่น้อง ช่วงนี้เทศกาลปีใหม่ รถลาเพิ่นก็หลั่งไหลมาจากกรุงเทพฯ ทยอยมาเรื่อยๆเนาะ ไปไสมาไสก็ให้ฮอดที่หมายอย่างปลอดภัยนะคะ มีความสุขกับครอบครัวกับคนที่เฮาฮักค่ะ